จัดโครงการตลาดต้นแบบเพิ่มคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจชุมชนคนภาคเหนือ ยกระดับมาตรฐานตลาดสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อชุมชนและการท่องเที่ยว ที่สำนักงานองค์การตลาดสาขาลำพูน นายเทียสิทธิ์ชัยชวรินทร์ผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ผู้แทนผู้อำนวยการองค์การตลาด เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการตลาดต้นแบบเพิ่มคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจชุมชนคนภาคเหนือ โดยมีนายโยธินประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องประชาชนเข้าร่วม
ภายในงานมีกิจกรรมอบรมส่งเสริมความรู้กับอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน การอบรมการนำภาชนะจักสานทดแทนการใช้โฟม อบรมการพิมพ์ลายบนผืนผ้า และการประกวดเมนูใส่ใจสุขภาพลดหวานมันเค็มในร่างกาย
ทั้งนี้ค่ะ องค์การตลาดมีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริม และพัฒนาตลาดในการกำกับดูแลตลาด เพื่อยกระดับตลาดให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น รวมไปถึงยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยผลักดันและส่งเสริมตลาดมาตรฐานความปลอดภัยของสินค้าเกษตร และอาหารที่จำหน่ายภายในตลาด เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตลาดสาขาลำพูน ให้เป็นตลาดต้นแบบ บี ซี จี โมเดล และยกระดับมาตรฐานตลาด สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อชุมชนและการท่องเที่ยว เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้ผู้ค้าและชุมชน ส่งเสริมสินค้าเกษตรและอาหารที่ปลอดภัย